ไม่น่ามีแล้วแหละ อุ้ย เชี่ยตกใจ ตั้งแต่ตกปลามาไม่เคยคิดฝันว่า ปลามันจะหายากขนาดนี้นะครับ สร้างความงุนงงให้กับ นี่ไง นี่ไง อืม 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 ตุบนะครับ ใส่ดีใส่ดีใส่ดี ชอ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร อาจจะเป็นพวก ปลาซิวปลาสร้อยก็ได้นะ อืม อืมโหลดลอยเลย อยู่นะครับอยู่อยู่อยู่ ก็สวัสดีนะนานานักตกปลาทุกท่านนะครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมวันนี้ ก็พบกับ Supermax Channel เหมือนเดิมนะครับวันนี้เรามี อุปกรณ์ตัวล่าสุดนะครับเป็น Alpha นะครับ Alpha ตัวเก่านะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นน่าจะแนวแนวเขาเรียกว่ารอกจดประกอบนะครับ ก็คือการเอาอะไหล่ ของตัวพวก Alpha Pixie นะครับที่มันสามารถใส่รวมกันได้นะครับมารวมให้เป็นรอกหนึ่งตัวนะครับผมอันดับแรกเลยคือพวกตระกูล Alpha นะครับ Pixie พวก Megabass นะครับ Zonda พวกนี้นะครับมันสามารถใช้อะไหล่ร่วมกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเฟรมกลาง หรือฝาข้างทุกตัวนะครับส่วนใหญ่แล้วสามารถใส่ร่วมกันได้นะครับ จะต่างกันที่ขนาดของ spool นะครับเฟรมกลางนะครับ มันจะมีตั้งแต่ สามสิบมิล สามสิบเอ็ด สามสิบ สอง แล้วก็สามสิบสามนะครับตัวนี้เป็นสามสิบสามมิลนะครับเฟรมกลางน่าจะเป็นของ Alpha เอส วี นะครับทำสีใหม่นะครับตัวนี้ ทีแรกก็ลงขายแล้วนะครับแต่ขายไม่ออกนะครับตัวนี้ ก็วันนี้เลยลองเอาไปใช้งานดูนะครับ ก็ถือว่าเล่นเหยื่อสักประมาณ ห้ากรัมนะครับห้ากรัมกำลังดีนะครับแต่สามกรัมก็พอตีออกนะครับแต่ต้องอาจจะต้องโหลดสายเล็กนิดนึงนะครับ เพราะว่าสายที่ผมใช้นี่เป็น สองจุดห้า วาย จี เค จี นะครับอาจจะ ก็เส้นเท่าๆกันนะครับแต่ถือว่าเล็กนะครับ แต่ก็อาจจะต้องโหลดให้เล็กกว่านี้นะครับถ้าเราจะเล่นเหยื่อเบาจริงนะครับประมาณประมาณสามกรัมจริงๆนะครับผลงานวันนี้ก็เป็นของนี่เจ้าตัวนี้นะครับซิลพริวนะครับ ซัดไปสี่ตัว น้ำหนักรวมของเหยื่อนะครับ อยู่ที่ หกจุดหก กรัมนะครับ ถือว่าตีได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยว ส่วนคันที่ผมใช้ในคลิปนี้นะครับ ผมเป็น Megabass นะครับ นี่ Megabass Orochi นะครับ Destroyer เอ็กซ์ โฟร์ นะครับ เป็น เอ็กซ์ สี่ ครับ เวท แปดขีดยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ช่วงโคนนะครับ ช่วงท่อนท่อนโคนไปถึงเกือบเกือบปลายนะครับ ค่อนข้างตึงนะครับ แข็งนะครับ แต่ช่วงปลายนี้อ่อนนะครับ เป็น micro guide ถือว่าเล่นพวกงานใต้น้ำนะพวกนี้ คันตัวนี้นะผมว่าน่าจะเล่นพวกงานใต้น้ำนะครับ งาน Megabass ก็ถือว่าประกอบมาดีเหลือเกินนะครับ ตัวนี้เออสเปคคร่าวๆของเจ้า <coughs> อัลฟานะครับ น้ำหนักตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากรัมนะครับ เบรกให้มาที่ สี่ กิโลนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป็น spool เป็นตัวของ Alpha Finet อีกที่นึงนะครับ <laughs> Alpha นี่มีเยอะจัดเลยนะครับ จับอันนั้นมาใส่อันนี้นะครับ จับอันนี้ไปใส่ตรงนู้นนะครับ นี่ ตัวนี้เป็น spool Finet นะครับ ความตื้นกำลังดีนะครับ เป็นถ้วยตายเดิมโรงงานนะครับ พุ่งๆเลยนะครับ ตัวนี้ การตีวันนี้ถือว่าถูกใจเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ว่าจะมาเปลี่ยน หาลูกปืนมาเปลี่ยนแบบแจ่มๆสักตัวนึงนะครับ ผมว่าน่าจะตีดีกว่าเดิมแน่นอน จุดเด่นผมว่ามันเป็นรอกตัวเล็กนะครับอเนกประสงค์เลยนะครับ ตัวนี้ถือสบายนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากรัม ก็ไม่ใช่ว่าเบามาก แต่ว่าการถือประกบคันนี่ถือสบายจริงนะครับ เนื่องจาก เนื่องจากว่ารอกมันเล็กด้วยมั้ง มันก็เลยแลดูไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับ และที่สำคัญคือมันแต่งได้เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเราจะเลือกสีเฟรมกลาง ตัวไหนก็ได้นะครับ มาใส่ ฝาข้างทำสีหรือฝาข้างเดิมๆแต่งของแต่งก็มีเยอะนะครับ ตัวนี้ รวมๆใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแต่งเพิ่มนะ ผมจะเปลี่ยน คานลายไกด์แดงนะครับกำลังสั่งมา กำลังเดินทางมาอยู่นะครับ ถ้าว่างงานพวก กระสูบกระพงบ่อพวกนี้นะครับ ปลาช่อนนะครับ เพราะว่าเหมาะกับเขาเลยนะครับ ตัวนี้ได้จบทั้งคลองเลยครับ วันนี้เล่นวันนี้จากคลิปนี้ก็เล่นสนุกมากครับ วันนี้ประทับใจนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันนะว่าการใช้งานหน้างานจริงๆอ่ะมันจะ ดีประมาณไหนนะครับ โอเคครับ ไปดูครับผม สภาพอากาศวันนี้นี่เหมือนจะ เหมือนจะได้เปียกนะครับ ประเด็นคือลมแรงซะด้วย เหยื่อสามกรัมผมน่าจะไม่รอดนะผมว่านะ แถวนี้เมื่อกี้นี่น้ำท่วมเต็มเลยนะครับ ล้นเลยนะครับ ช่วงที่ฝนตกหนักๆนะครับ ตีพอได้นะแต่ว่า ไม่ถึงกับ ฝั่งนู้นมีตะข่ายด้วยนะครับ ตีสักสี่ห้าไม้ดูถ้าไม่มี อาการก็น่าจะต้องย้ายนะ ฝนจะมาด้วยหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ลองเจ้าสปูนไฟเน็ตไปในตัวนะครับวันนี้ สิบกว่าเมตรอยู่นะได้ประมาณสิบกว่าเมตรนะครับ เดี๋ยวลองตีปรับเรื่อยๆนะครับผม มีตัวไหมเนาะ เดี๋ยวลองให้หลากหลายเหยื่อนะครับ เผื่อไม่ไม่ ถูกใจสักเหยื่อนะ แต่เราก็ไม่ใช่สายกระสูบซะด้วยสิ ช่วงนี้นี่ไม่สายอะไรเลยนะครับ <laughs> ตกช่อนก็ไม่ได้นะครับชะโดก็ไม่มีนะครับ เราเป็นสปูน เรียกว่าอะไรสปูนหรือเปล่าตัวนี้นะครับ ลองดูนะครับ action ยั่วๆเหมือนกัน ไหนล่ะ โอ้ตีพุ่งดีนะครับ ถือสบายด้วย ไม่น่ามีแล้วแหละ อุ้ย ชี้ ตกใจ สักเลย
ไม่ได้แดกผมหรอก
โอ้โหตามมากัดตรงนี้เลยนะครับแหม ไปไหนแล้ว อุ้ย แม่ ตามมากัดนะครับ ปะโท ตั้งแต่ตกปลามาไม่เคยคิดฝันว่า ปลามันจะหายากขนาดนี้นะครับ
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
ปกตินี้ออกทีไรไม่น่าไม่เคยพลาดนะครับ ชงไอช่อนไอปงไอป๊อกนะครับ ถึงจุดที่มัน เกี่ยวกับสภาพอากาศด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แม้แต่ไอ้ป๊อกยังไม่มีกัดเลยนะครับเนี่ย สร้างความงุนงงให้กับ นี่ไง นี่ไง อืม ซอ ใส่ปลาเข็มใส่ปลาเข็ม เจอซิวพลิ้วเข้าไปนะครับเรียบร้อย ช่อนอ่อนประสบการณ์แบบนี้ก็ไม่เหลือนะครับ โอ้โหตกมาเกือบสองชั่วโมงแล้วสองชั่วโมงกว่าสามชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ยใส่ถุงไว้ก่อนนะเดี๋ยวพิจารณาทีหลังนะว่า จะเอากลับไป ประกอบอาหารหรือเปล่านะครับในตู้เย็นก็มีแช่อยู่ตัวหนึ่งนะครับช่อนใสสวยเลย มามีกำลังใจแล้วฮึบ อืม อืม ตุบครับ ใส่ดีใส่ดีใส่ดี อืม ชอ สอง ใสสวย นะครับ ซิวพลิ้วผมว่าได้เรื่องเลยนะครับแหม ตัวกำลัง ตัวนี้ก็น่าจะสักประมาณ สามขีดไป โอเค หางขาดเลยนะครับ เหยื่อหล่นตุ๊บนี่ตุ๊บปุ๊บนี่ฟองขึ้นนี่สับเลยนะครับผมไม่ค่อยส่งสายนะครับเพราะว่าก้อนหินมันเยอะแถวนี้นะครับ มันอาจจะทำให้เราเสียโอกาสได้ต้องวัดดวงเอานะครับโอเคสายที่สองตัวที่สองมานะครับ แหมวันนี้อัลฟา อืม รู้สึกว่าจะมานะต้องแต่งเพิ่มหรือเปล่าวะเนี่ย โอเคนะครับ แค่นี้ก็โอเคแล้วนะ หรำๆตัวที่สอง มาแล้ว ซิลพริ้วนานๆใช้ทีก็โอเคนะวันนี้รู้สึกว่า สลาตันเราไม่ทำงานเลยนะครับ อันนี้พังแล้วก็อาจจะเก็บไว้ ทิ้งขยะถังขยะนะครับ อย่าไปทิ้งเรี่ยราด โอเค ยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับเขียวเลมอนของเรา จัดปุยวันนี้น่าจะสองตัวไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้วบรรยากาศเริ่มจะมืดแล้วนะครับเดินนอนเท็กซัสเต็มระบบนะครับผมถือว่าเล่นสนุกเลยนะครับเนี่ยตะกั่วสามกรัมเอ๊ะลองหาต่อสักหน่อย อืม มีความกระเพื่อมนะครับไม่รู้ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร อาจจะเป็นพวก ปลาซิวปลาสร้อยก็ได้นะ อืม อืมโหลดลอยเลย อยู่นะครับอยู่อยู่อยู่ อืม อืม อืมใสสวย อืมกัดบึบเดียวผมสวนเลยนะครับ ต่อมาเยอะจัดตรงนี้ ใสดีขึ้นนะครับดีขึ้นเท่าเท่ากันนะครับ มาสามตัวเลยนะครับวันนี้ นี่ อัลฟาวันนี้ทำงานนะครับ ไม่ขายดีกว่านะครับตีดีมากเลยนะครับพอแบบ ลองแบบจริงจังแล้วนะครับ
Okay.
นี่ ปลาน้ำไหลนะไหลนะครับ สีค่อนข้างแบบ สวยเหลือเกินนะครับตัวนี้ นี่ โอเค มาอีกตัวมาอีกตัว มาเอาเรื่องนะ เดี๋ยวแต่งเพิ่มนะ แถวนี้ผมตีเคยมาตีหลายหลายรอบนะมันไม่กัดนะครับ มาวันนี้โดนไป นี่ไง โดนอีกแล้วครับ ซิวซิวพริ้วมันทำงานดีจริงๆวันนี้ ไม่มีปัญหา จะกลับแล้วนะครับ อะไรกันครับเนี่ย มากัดเดือดช่วงเย็นนะครับ วันนี้ผมมาตั้งแต่บ่ายสองเลยนะ เงียบนะครับ โอเค ผมปิดคลิปไปสองรอบแล้วนะว่าจะ ว่าจะไม่ตกต่อแล้วนะครับ เราฝากผลงานของเจ้า อัลฟาไว้ด้วยแล้วกัน ไฟเน็ตคัสตอมนะครับ ดอก spool ไฟเน็ตนะครับ หมายเดียวเลยนะครับตรงนี้โอเค ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม เราฝากด้วยนะครับนี่อัลฟา ของแต่งเยอะนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ไม่เหมือนกับใครเท่าไร ปล่อยไหลไปตามแต่ใจ ไม่ซ้ำเส้นทางของใคร อย่างฉันหัวใจ ต้องเอ ไม่เหมือนกับใครเท่าไร ปล่อยไหล ไปตามแต่ใจ ไม่ซ้ำเส้นทาง